ครับ โคตรเทล ด้วยจุดเด่นที่มีใบสปรินสองใบนะครับ ช่วยเรียกปลาน้ำลึกได้ดีเลยครับแต่ที่เรามาตีนี่ไม่ลึกนะครับน้ำตื้นครับ Hunter Ghost Tail Hunter Ghost Tail นี่ครับมีใบสปรินสองใบจะตีกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แค่เราเคาะ เคาะคันนี่ก็มีเสียงแล้วครับ กินวิ่งเข้ามาใช่ป่ะแบงค์ คุณครับ ช่อนบึงละหานครับ โอเทล ด้วยจุดเด่นที่มีใบสปรินสองใบนะครับ ช่วยเรียกปลาน้ำลึกได้ดีเลยครับแต่ที่เรามาตีนี่ไม่ลึกนะครับน้ำตื้นครับ Hunter Ghost Tail ใครรู้ครับ โดนครับ เห็นกัดลูกปลาอยู่ครับ เราจะไม่ปล่อยให้มันลอยนวล โอ้ใช้สวยครับ เกือบโล ใจเย็น Hunter Ghost Tail ครับ กะโหลกยางสายพันธุ์ใหม่ จุดเด่นด้วยใบสปรินคู่สองใบครับ โอเคครับ ที่นี่บึงละหาน มานี่ โอ้โหครึ่งโลครับตัวนี้ Hunter Ghost Tail เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลามันกัดไม่โดนอ่ะอย่าเพิ่งรีบเก็บเหยื่อมาตีใหม่ครับ ลองเคาะๆดูก่อนครับ ถ้าปลามันจะกินจริงๆไม่พลาดครับ Hunter Ghost Tail ใส่ครับ ต้องล้างแค้นอีหัวมุมนี้หน่อยตรงไหนวะพี่
ข้างใน
ที่มันกัดสายผมขาดอ่ะ
โอ้อยู่ข้างในนู่นนะครับ ไม่น่าจะเข้าถึงคิดว่าหน้า น่าจะน่าจะ น่าจะตื้น
อืม
น้ำคงจะน้อยแล้วแหละ
เออ
เออว่ากัดติดเกมไป
ปลาอะไรวะ
ต้นมาเจอแล้ว
ที่มันติดหมิ่น ติดหมิ่นที่ เออมาแล้ว นี่ครับ ตัวเล็กตัวน้อยไม่พลาดครับ Hunter Ghost Tail นี่ครับมีใบสปิน สองใบจะตีกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แค่เราเคาะ เคาะคันนี่ก็มีเสียงแล้วครับ ถ่ายรูปครับ